เดือดได้ที่แล้วเนาะจ้าเนาะเอาผักซีกับผักขาเขาก็ลงแกงเลยค่ะ ลงใส่เลยค่ะ บ่ต้องแกงนานนะคะประมาณจาก10 นาทีค่ะ ผักเขา พอสุกแล้วเขาก็เอามาปรุงรสเลยจ้า เป็นการปรุงแต่งเป็นการดัดแปลงอาหารเขาบ่ต้องลวกนะคะเขาก็เป็นการต้มการแกงนะคะ เป็นการซดน้ำร้อนๆจ้า เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ของSawEsanBanthung แกงผักซีกับผักขา เพื่อเขาจะได้ซดน้ำร้อนๆนะคะ เป็นอีก หนึ่งอาหารหนึ่งเมนูของเขาจ้า พอมันสุกแล้วผักสุกแล้วประมาณจาก5 นาทีได้เขาก็สิมีการปรุงรสแล้วจ้า ผักเขาสุกแล้วจ้าเขาก็สิใส่มะขามเปียกแล้วค่ะ เพิ่มรสส้มเข้าไป เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปมันยังสิได้สดล่องคอนี่เนาะค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวไปนิดนึง พอลดความเปรี้ยวออกแล้วเขาก็สิปรุงแล้วก็เป็นเสร็จแล้วนะจ้า นี่ก็คืออาหารอีกเมนูหนึ่งของสาวอีสานบ้านทุ่งจ้า หนึ่งอาหารของสาวอีสานบ้านทุ่งเด้อจ้า เป็นอาหารที่เฮาดัดแปลงเอายอดผักมาแกงนะคะยอดผักซีปลากับยอดผักขะค่ะ ก็สิมีรสเปรี้ยวจักหน่อยค่ะให้สดลองคอ จ้าอีกหนึ่งเมนูของสาวอีสานบ้านทุ่งจ้า